สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องสองเอเชียนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความระยำตำบอนของพวกมวย เนรคุณนะหรือที่เรารู้จักกันในนามมวยกุนขแมร์ <coughs> นะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากพี่น้องช่วยกดติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป๋าด้วยนะครับ หลังจากที่นะครับรองประธานที่ปรึกษาเนี่ยนะมวยกุนขแมร์หรือมวยเนรคุณเนี่ย นะครับได้แหกตาชาวเขมรทั้งประเทศนะครับโดนด่ายับเยินเลยนะฮะแต่ก็ยังไม่วายครับยังจะเอาอีกนะฮะแต่นี้คราวนี้ไม่ใช่แค่รองประธานที่ปรึกษาแล้วทีนี้นี่ประธานสมาพันธ์มวยกุนขแมร์แม่งลงมือเองเลยนะครับเขาเรียกว่าชิงลงมือก่อนนะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามวยกุนขแมร์เนี่ยคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นมวยลำมันไม่ใช่มวยต่อยอ่ะมันลำเหมือนกับเฮ่งเจียคันตรงนู้นทีคันตรงนี้ทีไม่รู้ว่าแม่งอาบน้ำกันมาหรือเปล่าเวลามันเลิกฝึกนะหรือมันฝึกเสร็จมันเหงื่อแตกๆมันก็นอนเลยนะครับเช้ามาก็คันยิกยิกยิกแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วครับก็เป็นอันว่าทั่วโลกเขารู้กันว่ามวยมวยที่ต่อยกันทั่วโลกที่ใช้แข้งใช้เข่าใช้ขาใช้ศอกเนี่ยนะฮะยกเว้นหัวโขกเนี่ยยกเว้นเดินหันหลังให้เนี่ยคือมวยไทย นะครับต่อให้ใครเอาไปต่อยก็คือมวยไทย นะครับก็จบกันตรงนั้นแต่ว่าทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า ไอ้มวยเขมรเนี่ยนะครับเป็นมวยที่คนต่างชาติเขาไม่ยอมรับนะครับเขาไม่รับรู้เขาไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับก็ไอ้สมาพันธ์นี่ก็พยายามที่จะไปดิวพยายามที่จะไปสร้าง connection ล่าสุดนี่ไปต้มเขามานะฮะไปทำเข็มขัดนะครับของที่ระลึกมาแล้วก็เอามาโชว์เอามาเอามาโชว์คนเขมรทั้งประเทศคนเขมรมันก็เป็นไงมันก็เชื่อหมดเลยทีแรกมันเชื่อชิบหายเลยนะครับถึงขั้นแม่งปิดร้านหมูกระทะฉลองปิดถนนกันแห่ก็โอ้โหมันขบวนอย่างนักมวยโอลิมปิกอ่ะพูดง่ายๆอย่างกับมึงไปต่อยโอลิมปิกมาแล้วมึงได้เหรียญทองอ่ะ ปิดถนนกันเลยนะครับสุดท้ายนะครับ ดับเบิลยู บี ซี ไทยเนี่ยนะครับก็ไปโพสต์ไว้ในไอ้นะครับไอ้เพจของไอ้เสลอ โพสต์ไว้ว่าเฮ้ยไอ้เข็มขัดเนี่ยมันเข็มขัดที่ระลึกนะและอีกอย่างหนึ่งในทาง ดับเบิลยู บี ซี ไทยเนี่ยนะครับก็ไม่ได้รับรู้ด้วยนะเรื่องนี้ไม่ไม่มีการประสานงานมาขอทำนู่นทำนี่หรือแจ้งมาว่าจะมีการนำเสนอแบบนี้นะครับฉะนั้นสมาคมไอ้สภาสภามวย ดับเบิลยู บี ซี จึงไม่ไม่ขอรับรองนะครับ ก็ปรากฏว่ามันก็ไปบล็อกเขาอะไรเขานะครับเออไปบล็อกเขาเสร็จเลยเสร็จปุ๊บ ทางทางทางไทยเนี่ยนะครับก็ทำหนังสือแจ้งไปที่สภาสภามวยโลกเลยว่าวันนี้เนี่ยบัดนี้เนี่ยเขมรเนี่ยได้เอาเข็มขัดอะไรมาก็ไม่รู้แล้วก็ไปหลอกเขาว่าเป็นเข็มขัดของสภามวยโลกมอบให้กับทางเขมรว่าเป็นการยอมรับแล้วว่ากุนขแมร์เกิดขึ้นจริงในสภามวยโลกซึ่งสภามวยโลกเองเนี่ยนะครับ เขาก็ทำหนังสือนะแจ้งไปที่กุนขแมร์นะแจ้งไปที่เขมรนะพูดง่ายๆว่าสิ่งที่สหพันธ์กุนขแมร์ทำอยู่ทุกวันนี้เป็นการละเมิดนะครับเป็นการละเมิดของกฎของสภามวยโลกซึ่งสภามวยโลกไม่ปฏิเสธว่าเข็มขัดเส้นนั้นนะครับสภามวยโลกเป็นผู้มอบให้นะเป็นของที่ระลึกนะครับในฐานะที่เองเองมาเยี่ยมเยือนเองมาติดต่อก็มอบให้ไปอะไรให้ไปแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่าย นะครับก็ต้องคือธุรกิจเอกชนนะมันก็เป็นแบบนี้มึงจะเอาของฟรีมันไม่มีนะครับมันต้องเป็นมันต้องจ่ายเงิน ทีนี้ข่าวก็แจ้งมาว่าเส้นเหนือ เจ็ดหมื่น บาทอันนี้จริงที่ผมไม่ยืนยันผมไม่ทราบแต่ว่ามีข่าวหลายกระแสเขาว่าอย่างนั้นนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยสภามวยโลกเนี่ย <coughs> เขาทำหนังสือแจ้งเตือนถึงสองครั้ง ครั้งแรกแจ้งไปตอนที่มันแห่ นะครับและต่อมาเนี่ยนะครับ ไอ้สมาพันธ์กุนขแมร์เนี่ยมันก็ไปหลอกต้มเอาคนที่อเมริกาไปหลอกต้มคนต่างประเทศบอกว่าจะมีการพานักมวยไปต่อย นะครับไปต่อยที่สหรัฐอเมริกาห้าคู่ด้วยกัน นะครับแต่ภายใต้การต่อยโปสเตอร์นะครับการโปรโมทเนี่ยนะครับข้างล่างสุดเนี่ย แม่งเขียนเลยกุนขแมร์แล้วก็มีวงเล็บมวยไทย มันก็คิดว่าฝรั่งคงโง่มึงฝรั่งคงจะดูดูแล้วเป็นไงฝรั่งเขาละเอียดนะครับเวลาเขาอ่านหนังสือนี่เขาอ่านละเอียดนะฮะเขาเห็นหน้าตาเขารู้ทันทีเลยไม่ใช่มวยไทยไม่ใช่คนไทยแน่นอนแล้วมึงไปโชว์เข็มขัดไอ้กุนขมงกุนขแมของมึงเลอะเทอะเรื่อยเปื่อยนะครับก็ไปจัดนะครับไปจัดเอาไว้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่นั่งในในยิม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่นั่ง ปรากฏว่านะครับสสภามวยโลกก็ทำทำบันทึกแจ้งเขาไปอีกว่าเฮ้ยอย่าไปอ้างเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี นะกุนขแมไม่ได้รับการรองรับจากสภามวยโลกนะ นะครับแต่เป็นไงครับนายเสลอพร้อมสมาพันธ์กุนขแมเขาไม่สนใจฮะเขาไปเขาเดินหน้าต่อเลย เดินหน้าต่อมุ่งหน้าไปที่สหรัฐอเมริกานะครับนะครับไปต่อยมวยถึงที่นู่นไปต่อยมวยไทยอ่ะพูดง่ายๆนะเบ็ดเสร็จแล้วไปขายตั๋วใบหนึ่งรู้สึกว่าห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ก็ประมาณใบละพันกว่าบาทอ่ะพูดง่ายๆมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่นั่ง เริ่มเปิดเริ่มประกาศเริ่มโปรโมทไปแล้ว สองสาม วันที่ผ่านมาปรากฏว่า นะครับขายบัตรไปได้แค่สี่สิบใบเท่านั้น และไอ้สี่สิบใบเนี่ยไม่ใช่มีคนต่างชาติมาดูนะครับเขมรซื้อกันเอง เขมรซื้อกันเอง ฝรั่งไม่ได้ซื้อ นะครับจนกระทั่งนะครับดูท่าทางแล้วคิดว่าฝรั่งคงไม่เอาเราแน่ไว้เหี้ยเอ้ยแม่งอุตส่าห์ลงทุนมาตั้งไกลเอาอย่างนี้ ไปโปรโมทให้คนเขมรที่อยู่อเมริกาเนี่ยจะอยู่มลรัฐไหนก็แล้วแต่ช่วยมาซื้อบัตรหน่อยจะมาไม่มาไม่เป็นไรโอนตังมาแล้วเดี๋ยวบัตรเก็บไว้ให้ นะครับมีการไปโพสต์ไว้ใน Facebook Facebook บอกว่าต้องช่วย support กันหน่อยนะคนเขมรด้วยกันเนี่ยต้องมาให้กำลังใจกันหน่อยนะแต่ไม่ได้ดูคอมเมนต์เลยว่าคอมเมนต์เนี่ยนะครับ มีการสรรเสริญเยินยอกุนขแมยับเยินเลยนะครับคนเขมรด้วยกันเนี่ย บอกว่าพอพอได้แล้วหรือยังเนี่ยทำให้เสียชื่อเสียเสียงประเทศของพวกเรานะเออบอกอีกอีกคอมเมนต์บางก็บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเมื่อไหร่จะพูดความจริง ได้ทำให้ไทยหัวเราะเราได้นะครับแล้วก็บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเลิกหาชื่อเสียงของตัวเองด้วยการผ่านการหลอกลวงได้หรือยังอะไรประมาณเนี้ยคือวันนี้แม้กระทั่งเขมรเองที่อยู่ต่างประเทศเขายังไม่เอาเลย เขารับไม่ได้กับการโกหกหลอกลวงคนคนเขมรด้วยกันพูดง่ายๆอ่ะแล้วบัตรไม่ใช่ถูกๆนะครับถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณพันหกพันเจ็ดอ่ะ ห้าสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐอ่ะ คุณคิดเอากันแล้วกันวันนี้กุนขแมตกต่ำถึงขนาดต้องต้มคนดูแล้วอะต้องต้มแล้วว่าแทนที่จะใช้คำว่ามวยไทยเนี่ยไปเอามวยไทยหลบๆอยู่ข้างล่าง ตัวฝอยๆนะครับที่เหลือเป็นกุนขแมโง่ชิบหายเลยแทนที่มึงจะเอามวยไทยมาเป็นตัวใหญ่ๆฝรั่งมันจะได้ซื้อตั๋วเข้ามาดูนี่มึงเสือกเอามวยไทยไปซ่อนไว้แล้วเป็นตัวพิมพ์เล็กๆอยู่ข้างล่าง นะครับฝรั่งมันอ่านมันก็รู้ว่านี่มึงหลอกแหกตา นะครับแทนที่จะเอาเวลาไปหลอกลวงคนเขมรเอาเอาเวลาไปหลอกลวงคนอื่นทั้งโลกเนี่ยนะครับเอาเวลาไปฝึกฝนนะครับเอาเวลาไปยอมรับแล้วฝึกฝนมวยตัวเองเนี่ยให้มันแข็งขึ้นมาก่อนจากนั้นมาจะไล่ตรงไล่เตะนักมวยไทยอะไรก็ว่าไป เหมือนกับมวยไทยเราเนี่ยกว่าจะไปเตะฝรั่งให้ยอมรับได้เนี่ยนะครับฝรั่งต้องโอ้โหบาดเจ็บได้ตั้งเท่าไหร่ หลายคนก็ซี่โครงหักหลายคนก็แตกบางคนก็ดั้งงอนะครับต้องไปศัลยกรรมกันใหม่อะไรกันใหม่ว้าวุ่นกันไปหมดเลยเราเตะฝรั่งมาเกือบร้อยปีนะครับเขาถึงจะยอมรับเนี่ย เราเตะเขามาเกือบร้อยปีแต่เขมรเพิ่งจะโผล่มาเมื่อไม่กี่ปีนี่เองตั้งแต่ซีเกมอ่ะ คือพูดง่ายๆเขมรเริ่มเริ่มมีกุนขแมรเริ่มมีโบกตอในตอนซีเกมนี่เองนะครับที่เขมรเป็นเจ้าภาพ เพราะเขมรรู้อยู่ว่าถ้าเกิดว่าจัดกีฬามวยไทยบรรจุกีฬามวยไทยเข้าไปเนี่ยเขมรไม่มีไม่มีวันได้เหรียญ ก็เลยเปลี่ยนจากมวยไทยก็เปลี่ยนเป็นมวยกุนขแมรเสร็จแล้วก็บังคับให้ไอ้ประเทศสมาชิกต้องยอมรับจะส่งนักมวยขึ้นมาต่อยแต่ไทยไม่ส่งขึ้นไปเขาบอกมวยไม่มีราคามวยเหี้ยอะไรขึ้นไปเกาๆคันๆเกาๆแล้วก็เป็นไงได้เหรียญทองไป นะครับปรากฏว่าซีเกมคราวที่แล้วเนี่ย ที่เขมรเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับกวาดเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงกวาดเกลี้ยงเลยครับเพราะแม่งต่อยกันเองไม่มีใครขึ้นไปต่อยด้วยเขาขึ้นไปต่อยแล้วงงไง ก็จะไหว้ครูจะไหว้ยังไงไหว้หาแม่งลำท่าแปลกๆสุดท้ายไปไปมาๆก็ผลิตเข็มขัดเองทำเองเล่นเองอยู่ในประเทศเอง ล่าสุดนี่ไปจ้างนักมวยมาต่อยที่พัทยาจ้างนักมวยไทยพวกขับรถส่งแก๊สอะ เด็กขับรถส่งแก๊สขึ้นมาต่อยมวยจ้างแม่งเท่าไหร่จ้างแม่งห้าร้อยพันหนึ่งขึ้นมาต่อย สามยกห้ายกต่อยไปเถอะเดี๋ยวได้ตังค์ นะครับพอชนะคนไทยชนะเด็กส่งแก๊สเป็นไงครับโอ้โหคุยฟุ้งเลยว่าความมวยไทยได้ <laughs> ถ้าเขมรยังเป็นอย่างนี้อยู่ผมบอกตรงๆนะครับ ไม่มีใครเขายอมรับเลยฮะไปฝรั่งเศสถามค่ายยิมมวยไทยบอกรู้จักกุนขแมร์ไหมฝรั่งบอกกุนขแมร์ไม่รู้จักก็มันก็เลยทำท่าให้ดูบอกอ๋อนี่มวยไทยไม่ใช่กุนขแมร์นี่มวยไทยเสียหมาเลย นะครับคือวันนี้เขมรคุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าคุณคุณไม่เคยเอาความจริงมาพูดแม้แต่คนในประเทศคุณเองคุณไม่เคยเลย วันนี้คุณโดนคนในประเทศคุณด่าคุณก็ไล่บล็อกไล่บล็อกเขาไล่อะไรเขาไม่ให้เขาขึ้นมาพิมพ์หรือแต่พวกโง่ๆทั้งนั้นที่ยังขึ้นมาชอบอยู่ขึ้นมาอวยอยู่นะครับและไอ้นักมวยกุนขแมร์ที่เคยไปที่เป็นนักมวยต่างชาติที่ไปต่อยกุนขแมร์เขาโพสต์ทวงบ้านเขาเขาโพสต์ทวงเงินเขาแม่งบล็อกทิ้งหมดเลยนะฮะไม่เข้ามาคุยไม่เข้ามาดูเลยก็รอวันรอวันถูกแฉแล้วครับกุนขแมร์เนี่ยนะครับเขาถึงบอกคนไทยถึงบอกไงครับมวยกุนขแมร์คือมวยเนรคุณ เนรคุณหมดนะเขมรที่มาเรียนที่ไทยก็เนรคุณครูบาอาจารย์คนไทยหมด นะครับแล้วก็ไปสถาปนาตัวเองเป็นครูบาอาจารย์อยู่ในเขมรนะครับผมบอกได้เลยชาตินี้กุนขแมร์ก็ไม่มีทางยอมรับจากสภามวยโลกหรือจากสหพันธ์มวยโลกคุณจะใช้เงินทุ่มเท่าไหร่ยังไงกุนขแมร์คุณก็ไม่ได้เกิดเพราะมันเป็นมวยเนรคุณ สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านท่านถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนช่องป๋าก็สามารถที่จะสนับสนุนได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code และปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีครับ